JSV JSV is a wonderful world. JSV JSV on a colorful day.
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับคุณครูรุ้งนะคะ วันนี้คุณครูรุ้งจะพาเด็กๆไปเรียนรู้วิชาบูรณาการนะคะ ค่ะเด็กๆพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วปรบมือ5ครั้ง 1 2 3 4 5 ปรบให้ดังกว่านี้ 1 2 3 4 5 ปรบใหม่อีกที 1 2 3 4 5 ปรบให้ดีกว่าเดิมค่ะเด็กๆไปเริ่มเข้าสู่สาระการเรียนรู้กันนะคะ ค่ะเด็กๆก่อนที่จะไปเข้าสู่สาระการเรียนรู้นะคะ คุณครูรุ้งก็มีนิทานจะมาเล่าให้เด็กๆฟังนะคะ ใครอยากฟังนิทานบ้างคะ ค่ะไปฟังนิทานกันเลยนะคะ ค่ะเด็กๆวันนี้นะคะ คุณครูรุ้งจะมาเล่านิทานเรื่อง แม่ลืมบอกว่าแม่รักลูกจ้า ค่ะเด็กๆอย่าน้อยใจนะคะ เดี๋ยวเราไปฟังนิทานกันค่ะ เรื่อง มีเลียมมอส ภาพ แอนนาคูลี แปล หนานกฮูก ค่ะเด็กๆไปดูกันนะคะ ได้เวลาอาหารเช้าแล้วนะจ๊ะลูก คุณแม่ร้องเรียกจากข้างล่าง อีกแป๊บนึงนะฮะ บิลลี่ร้องตอบ กระต่ายน้อยซนมากเลยฮะ ตอนบิลลี่ตื่น กระต่ายน้อยก็ลงไปแอบอยู่ตรงข้างเตียงซะแล้ว เฮ้ อย่านึกว่าฉันจะหาเธอไม่เจอนะ กระต่ายน้อย บิลลี่บอก พลางดึงมือกระต่ายน้อยขึ้นมา คุณแม่บอกว่า กินเสร็จแล้ว รีบมาล้างมือเลอะๆสักทีสิจ้าลูก คุณแม่เรียก เห็นไหมคะ เวลาเด็กๆรับประทานอาหาร ต้องล้างมือก่อนทุกครั้ง รับประทานเสร็จแล้วเด็กๆก็ต้องล้างมืออีกหนึ่งรอบนะคะ อีกแป๊บนึงนะฮะ บิลลี่ตอบ กระต่ายน้อยไม่ยอมกินไข่ฮะ อ้ำกินซะ กระต่ายน้อย บิลลี่และกระต่ายน้อยขึ้นไปแต่งตัวบนห้อง คุณแม่แง้มประตูเข้ามามอง แล้วบอกว่า บิลลี่ รีบไปเปลี่ยนชุดสักทีสิลูก อีกแป๊บนึง บิลลี่ตอบ กระต่ายน้อยปวดท้องฮะ อ้าว กระต่ายน้อยเขาเป็นอะไรคะเด็กๆ เขาไม่ทานข้าวด้วย แล้วก็ปวดท้องด้วย ทันใดนั้นคุณแม่ก็พูดบอกว่า บิลลี่ ลูกยังไม่ได้แปรงฟันเลยนะ รีบไปแปรงฟันสิจ๊ะลูก คุณแม่บอก อีกแป๊บนึงฮะ บิลลี่ตอบ กระต่ายน้อยติดกระดุมเสื้อผิดหมดเลยฮะ เตรียมตัวลงไปพร้อมก่อนสิลูก แล้วค่อยไปเล่นกับกระต่ายน้อย คุณแม่บอก เห็นไหมคะ เวลาคุณแม่ให้ทำอะไร เด็กๆต้องรีบทำนะคะ ตอบว่าเดี๋ยวไม่ได้นะคะ ต้องรีบทำเลย เด็กๆต้องทำตัวเองให้เรียบร้อยก่อน แล้วถึงไปช่วยกระต่ายน้อยนะคะ ระหว่างไปโรงเรียน บิลลี่พยายามประคองกระต่ายน้อย และกล่องข้าวที่อยู่บนหัว เดินดีๆหน่อยสิจ๊ะลูก คุณแม่เตือน ฮะแม่ บิลลี่ตอบ แต่กระต่ายน้อยไม่ยอมนั่งนิ่งเลยฮะ เห็นไหมคะ กระต่ายน้อยเขาก็อยู่บนหัวบิลลี่นะคะ เขาดิ้นไปดิ้นมาไม่ยอมอยู่นิ่งนั่นเองนะคะ ทันใดนั้น กล่องข้าวของบิลลี่ก็หล่นกระจายบนพื้นเลย อ้าว โถ่เอ้ยบิลลี่ คุณแม่เอ็ดด้วยความโมโห ทีนี้เราก็ไปสายจริงๆแล้วล่ะ เห็นไหมคะ กล่องข้าวตกลงจากหัวบิลลี่แล้ว ข้าวก็กระจายหมดเลย ไม่สามารถรับประทานได้แล้วนะคะ เอากระต่ายน้อยมาให้แม่เดี๋ยวนี้ และเดินต่อไปได้แล้ว ให้รีบไปโรงเรียนนะคะ คุณแม่บอกให้เอากระต่ายมาให้เขานะคะ ตอนนี้สายมากแล้ว แม่กับลูกต้องรีบวิ่งจีไปโรงเรียนเลย เพราะว่ากลัวไปไม่ทันนั่นเองนะคะ คุณแม่กับบิลลี่จึงรีบวิ่งให้เร็วเลยค่ะ เฮ้อ มาแล้ว พวกคุณไปไหนมาคะนี่ คุณครูโล่งใจ ขอโทษนะคะ คุณแม่พูดไปหอบไป เพราะว่าทำยังไงคะ คุณแม่วิ่งมาจึงเหนื่อยหอบนะคะ ฉันต้องรีบไปแล้วล่ะค่ะ เพราะไปทำงานสายมากแล้ว แม่ไปแล้วนะบิลลี่ แล้วคุณแม่ก็วิ่งจากไปทันที เป็นอะไรไปจ๊ะบิลลี่ คุณครูถาม เมื่อเห็นบิลลี่ยืนซึมเศร้า คุณแม่ยังไม่ได้บอกผมว่าแม่รักลูกเลยฮะ บิลลี่บอก ก็คุณแม่เคยบอกว่าแม่รักลูกทุกทีนี่ฮะ เห็นไหมคะ บิลลี่เขาก็น้อยใจนะคะ เพราะว่าคุณแม่มาส่งที่โรงเรียนแต่ว่าไม่ได้บอกรักเขานะคะ ก็คุณแม่รีบไปทำงานนี่จ๊ะ คุณครูปลอบบิลลี่ หนูเอากระต่ายน้อยมาหรือเปล่า มันอาจช่วยให้หนูสบายใจขึ้นได้นะจ๊ะ คุณครูและบิลลี่ช่วยกันหากระต่ายน้อย ในกระเป๋าหรือแม้แต่ในกล่องข้าว แต่หาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอ หนูคงลืมกระต่ายน้อยไว้ที่บ้านมั้งจ๊ะ คุณครูบอก ผมไม่ได้ลืมนะฮะ บิลลี่ตอบแล้วเริ่มร้องไห้ฮือ ผมทำกล่องข้าวหล่น แล้วเราก็ต้องรีบวิ่งมาโรงเรียน แล้วกระต่ายน้อยก็หายไป ฮือ ผมจะหาแม่ ฮือ เห็นไหมคะ บิลลี่ร้องเสียใจ ร้องหาคุณแม่เลยนะคะ คุณครูก็ช่วยหากระต่ายน้อย แต่ว่าไม่เจอ เอ๊ะ กระต่ายน้อยไปไหนคะเด็กๆ และทันใดนั้น ประตูก็เปิดพัง คุณแม่นั่นเอง บิลลี่จ๋า แม่ขอโทษนะจ๊ะลูก คุณแม่บอก แม่ลืมคืนกระต่ายน้อยให้ลูกจ้ะ แล้วแม่ก็ลืมอะไรบางอย่างด้วย เห็นไหมคะ คุณแม่รีบวิ่งเอากระต่ายมาคืน แต่เอ๊ะ คุณแม่ลืมอะไรอีกอย่างคะ ใช่แล้วค่ะ คุณแม่ลืมบอกว่า แม่รักลูกจ้ะ บิลลี่ปีนขึ้นไปบนคุณแม่ คุณแม่เช็ดน้ำตาให้ลูกอย่างอ่อนโยน ผมก็รักแม่ฮะ บิลลี่พูด แม่กับลูกก็กอดกันแน่นเลย เห็นไหมคะ เด็กๆไม่ต้องให้คุณพ่อคุณแม่บอกก่อนนะคะ เด็กๆสามารถบอกรักคุณพ่อคุณแม่ก่อนได้ทุกวันเลยนะคะ ค่ะเด็กๆสำหรับนิทานเรื่องนี้ก็ได้จบลงแล้วนะคะ ค่ะเด็กๆให้เด็กๆนะคะ บอกรักคุณพ่อคุณแม่ก่อนได้นะคะ ไม่ต้องรอให้คุณพ่อคุณแม่บอกรักเราก่อนนะคะ เด็กๆสามารถบอกได้ทุกวันเลยนะคะ ค่ะเด็กๆต่อไปนะคะ คุณครูรุ้งจะพาเด็กๆมาท่องคำคล้องจองนะคะ ค่ะให้เด็กๆเอามือจับหูสองข้างนะคะ แล้วท่องคำคล้องจองตามคุณครูรุ้งดังๆเลยนะคะ เรามีสองหู ข้างซ้าย ข้างขวา อยู่บนใบหน้า คอยฟังเสียงดัง หูมีไว้ฟัง ระวังหน่อยหนา รู้จักรักษา อย่าแคะหูเอง ค่ะเด็กๆเด็กๆมีหูกี่ข้างคะ มีสองข้าง มีข้างซ้ายกับข้างขวานะคะ หน้าที่ของหูก็คือมีไว้ฟังนะคะ แต่วิธีรักษานะคะเด็กๆอย่าไปแคะนะคะ อาจจะทำให้หูอักเสบได้นะคะ ค่ะเด็กๆมาสังเกตในรูปภาพเลยนะคะ หูมีหน้าที่ไว้ฟังเสียงนั่นเองนะคะ ให้เด็กๆลองเปิดวิทยุหรือว่าเพลงนะคะ เด็กๆก็จะได้ยินเสียงนะคะ หรือว่าแม้กระทั่งเสียงพูดของคนในครอบครัวของเรานะคะ ก็ถูกแล้วค่ะเด็กๆหูก็มีไว้ฟังเสียงนั่นเองนะคะ ค่ะเด็กๆมาดูอวัยวะบนใบหน้าต่อไปนะคะ ก็คือ ตานั่นเองนะคะ ให้เด็กๆใช้มือนิ้วชี้นะคะ ชี้ไปที่ตาแล้วก็ท่องคำคล้องจองพร้อมคุณครูรุ้งเลยนะคะ ท่องตามคุณครูรุ้งดังๆเลยนะคะ หนูนั่งมองดู หมูหมากาไก่ มองใกล้มองไกล มองไปรอบข้าง มองซ้ายมองขวา มองหน้ามองหลัง หนูเห็นทุกอย่าง ด้วยตาหนูเอง เห็นไหมคะ ตามีไว้ทำอะไรคะเด็กๆ ตามีไว้ดูนั่นเองนะคะ ค่ะเด็กๆมาสังเกตในรูปภาพนะคะ หน้าที่ของตานะคะก็คือ มีไว้สังเกตดูสิ่งต่างๆนะคะ เวลาเรามองไปเราก็จะรู้ว่า ลุงกินน้ำมีหลายสีใช่ไหมคะ สังเกตได้ด้วยตาของเรานะคะ เด็กๆมองเห็นทุกสิ่งทุกอย่างด้วยตานะคะ เด็กๆก็จะสามารถแยกออกได้ว่าเป็นคนสัตว์หรือว่าสิ่งของนะคะ นั่นก็คือหน้าที่ของตานั่นเองค่ะ มีหน้าที่ดูและก็สังเกตสิ่งของต่างๆนะคะ ค่ะเด็กๆมาดูที่อวัยวะบนใบหน้าต่อไปนะคะ นั่นก็คือจมูกนั่นเองนะคะ ให้เด็กๆใช้นิ้วชี้ไปที่จมูกนะคะ แล้วท่องคำคล้องจองไปพร้อมคุณครูรุ้งเลยนะคะ หนูมีจมูกอยู่บนใบหน้า จมูกนี้หนา มีไว้หายใจ ดมกลิ่นเร็วไว ด้วยจมูกเรา สูดลมออกเข้า ปอดเฝ้าทำงาน ก็คือหน้าที่ของจมูกนะคะ มีไว้หายใจ ดมกลิ่นนะคะ เวลาเด็กๆได้กลิ่นหอม กลิ่นเหม็นก็จะเป็นหน้าที่ของจมูกนั่นเองนะคะ ให้เด็กๆสูดลมหายใจเข้าไปลึกๆนะคะ ก็เป็นการบริหารปอด แต่เป็นการสูดเข้าไปทางลมหายใจด้วยจมูกของเรานั่นเองนะคะ ค่ะเด็กๆมาสังเกตในรูปภาพนะคะ มาดูหน้าที่ของจมูกนะคะ เด็กๆไปดูภาพกันเลยนะคะ ภาพพิซซ่าเด็กๆได้กลิ่นหอมหรือเหม็นคะ หอมนั่นเองนะคะ น่ารับประทานเลย แล้วก็มาถึงดอกไม้ เด็กๆได้กลิ่นหอมหรือเหม็นคะ กลิ่นหอมนั่นเองนะคะ แล้วมาถึงขนมเค้ก กลิ่นหอมหรือเหม็นคะเด็กๆ หอมนั่นเองนะคะ มาข้าวกับน้ำหอมเด็กๆได้กลิ่นหอมหรือเหม็นคะ ได้กลิ่นหอมนั่นเองนะคะ นี่คือหน้าที่ของจมูกเรานะคะ ไว้สูดดมกลิ่นแล้วก็มีไว้หายใจนะคะเด็กๆ ค่ะเด็กๆมาดูอวัยวะต่อไปนะคะ นั่นก็คือ ปากนั่นเองนะคะ ให้เด็กๆใช้นิ้วชี้ไปที่ปากของตนเองนะคะ แล้วมาท่องคำคล้องจองตามคุณครูรุ้งดังๆเลยนะคะ ปากของหนูนั้น จิ้มลิ้มน่ารัก ใครเห็นพูดทัก รู้จักทักทาย หนูพูดดีๆ เป็นสีเป็นศักดิ์ ปากหนูรู้จัก นับ 1 2 3 เห็นไหมคะเด็กๆ ปากของเรานะคะ ก็มีหน้าที่นะคะ พูดแล้วก็ทักทายผู้อื่นนะคะ การพูดก็ให้เด็กๆพูดให้ไพเราะนะคะ ให้มีมารยาทในการพูดนะคะ ก็จะเป็นที่รักใคร่ของคนทั่วไปนะคะ แล้วปากของเราก็ยังทำหน้าที่เรียนหนังสือได้ด้วยนะคะ ก็คือการนับเลขหรืออ่านกอไก่นั่นเองนะคะ ค่ะเด็กๆต่อไปนะคะ คุณครูรุ้งก็จะมาเสริมด้วยอวัยวะมือกับเท้านั่นเองนะคะ เด็กๆลองจับดูนะคะ มือของเรามีกี่นิ้วคะ มี10นิ้วนั่นเองนะคะ เท้าของเราก็มี10นิ้วนะคะ มือเรามี2ข้างนะคะ ก็คือข้างซ้ายกับข้างขวา ขาของเราเท้าของเรานะคะ ก็เช่นกันนะคะ ค่ะเด็กๆมาท่องคำคล้องจองพร้อมกับคุณครูรุ้งนะคะ ให้เด็กๆท่องตามดังๆเลยนะคะ มือเท้าของหนู มีอยู่10นิ้ว มือหนูใช้หิ้ว ช่วยจับสิ่งของ หนูเดินสองขา ขาวิ่งไวว่อง หนูนั่งยองยอง ด้วยขาแข็งแรง เห็นไหมคะ มือมีประโยชน์นะคะ ก็คือเขาช่วยจับสิ่งของที่เราอยากจะจับนั่นเอง แล้วก็หิ้วของก็ได้นะคะ นอกจากนั้นมือยังมีนิ้ว10นิ้ว สามารถนำมานับเรียนวิชาคณิตศาสตร์ได้นะคะ เด็กๆก็ได้ฝึกนับนิ้วไปแล้วนะคะ ส่วนขาของเด็กๆก็มีไว้เดินหรือวิ่งนะคะ ออกกำลังกาย หรือว่าถ้าเด็กๆอยากแข็งแรงนะคะ ก็ควรหมั่นวิ่งออกกำลังกาย แล้วก็ หัดออกกำลังกายด้วยขานะคะ ขาของเราก็จะแข็งแรงนั่นเองนะคะ ค่ะเด็กๆก็มาดูหน้าที่ของมือนะคะ ในรูปภาพใช่ไหมคะ เด็กๆก็สามารถใช้มือของตนเองนะคะ ระบายสีนั่นเองนะคะ หรือเด็กๆดูทีวี ก็สามารถใช้นิ้วมือกดรีโมททีวีได้นะคะ แล้วก็การแต่งตัวกิจวัตรประจำวันก็เป็นการใช้มือนะคะ หรือเป็นการเล่นของเล่นนะคะ เด็กๆก็ใช้มือด้วยนะคะ ค่ะเด็กๆสำหรับการเรียนรู้อวัยวะในร่างกายของเรานะคะ หน้าที่และประโยชน์นะคะ คุณครูรุ้งก็ได้อธิบายให้เด็กๆฟังแล้วนะคะ ให้เด็กๆไปฝึกทบทวนนะคะ ค่ะต่อไปนะคะ เด็กๆเราจะไปทำการบ้านกันนะคะ ค่ะเด็กๆต่อไปนะคะ คุณครูรุ้งจะพาเด็กๆไปทำการบ้านกันนะคะ เด็กๆพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้ว เราไปร้องเพลง อวัยวะร่างกายของเรากันก่อนนะคะ พร้อมแล้วไปร้องเพลงกันเลยค่ะ ตาเรามีไว้ดู หูเรามีไว้ฟัง จมูกอยู่ตรงกลางมีไว้หายใจ มือเรามีสองมือเอาไว้จับถือทำงานทั่วไป ขานั้นพาเราไป ไปไหนไหนด้วยขาของเรา เก่งมากค่ะ ปรบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ ไปทำการบ้านกันนะคะเด็กๆ ค่ะเด็กๆจากนั้นนะคะ ให้เด็กๆหยิบหนังสือเล่มนี้ขึ้นมานะคะ เป็นแบบเรียนนะคะ เรื่องราวเกี่ยวกับตัวเด็กนะคะปฐมวัยเล่มที่1นะคะ ให้เด็กๆหยิบเตรียมมาไว้รอเลยนะคะ ค่ะเด็กๆหยิบมาไว้เลยค่ะ แล้วเราไปทำการบ้านกันนะคะ ไปดูกันนะคะเด็กๆว่าการบ้านของเราอยู่ในหน้าที่เท่าไหร่นะคะ ค่ะเด็กๆจากนั้นให้เด็กๆเปิดไปหน้าที่ 16 นะคะ เป็นอวัยวะบนใบหน้านะคะ เด็กๆมาร้องเพลงกันก่อนค่ะ เป็นส่วนประกอบของร่างกายบนใบหน้านะคะ ตาเรามีไว้ดู หูเรามีไว้ฟัง จมูกอยู่ตรงกลางเอาไว้หายใจ เก่งมากค่ะเด็กๆ ให้เด็กๆมาดูนะคะ ว่าอวัยวะของเราบนใบหน้ามีอะไรบ้าง ให้เด็กๆอ่านออกเสียงแล้วก็ไปดูนะคะว่าบนใบหน้าเรามีอวัยวะใดบ้าง แล้วให้เด็กๆกากบาททับนะคะ ถ้าไม่มีเด็กๆไม่ต้องกานะคะ แต่ถ้ามีเด็กๆก็กากบาททับไปได้เลยค่ะ ค่ะเด็กๆคะจากนั้นให้เด็กๆมาสังเกตนะคะ รูปเด็กผู้หญิงกำลังนอนอ่านหนังสืออยู่นะคะ การอ่านหนังสือเด็กๆคิดว่าใช้อะไรคะ ใช้ตานั่นเองนะคะ เด็กๆมาอ่านออกเสียงเป็นภาษาอังกฤษด้วยกันนะคะ eye ตา อีกหนึ่งรอบนะคะ eye ตา ค่ะเด็กๆคิดว่าตาเป็นอวัยวะบนใบหน้าของเราไหมคะ ใช่แล้วค่ะ ตาก็เป็นอวัยวะบนใบหน้าของเรา ตามีสองข้างนะคะ ข้างซ้ายกับข้างขวา เพราะฉะนั้นเราต้องกากบาททับภาพนี้ไหมคะ ใช่แล้วค่ะ ให้เด็กๆกากบาททับได้เลยนะคะ ค่ะมาดูภาพที่สองนะคะ เป็นภาพเด็กกำลังฟังเพลงอยู่ การฟังเพลงเด็กๆคิดว่าใช้อวัยวะส่วนใดคะ ใช่แล้วค่ะ หูนั่นเองนะคะ เรามาอ่านออกเสียงหูเป็นภาษาอังกฤษกันนะคะ ear หู อีกหนึ่งรอบนะคะ ear หู ค่ะเด็กๆคิดว่าหูเป็นอวัยวะบนใบหน้าของเราไหมคะ ใช่แล้วค่ะ หูเป็นอวัยวะบนใบหน้าของเรานะคะ ก็คือหูมีสองข้างนะคะ มีข้างซ้ายกับข้างขวา เพราะฉะนั้นหูก็คืออวัยวะบนใบหน้าเด็กๆต้องกากบาททับภาพนี้ไหมคะ ต้องกากบาททับภาพนี้นะคะ เพราะว่าหูเรามีไว้ฟังและเป็นอวัยวะบนใบหน้านะคะ เด็กๆกากบาททับได้เลยค่ะ ต่อไปนะคะ เป็นรูปภาพเด็กกำลังรับประทานอาหารอยู่นะคะ การรับประทานอาหารใช้อะไรรับประทานคะ ปากนั่นเองนะคะ เด็กๆ เวลาเราทานก็คือใช้ปากเคี้ยวนั่นเองนะคะ เรามาออกเสียงเป็นภาษาอังกฤษกันค่ะ Mouth ปาก อีกหนึ่งรอบค่ะ Mouth ปาก ปากเป็นอวัยวะบนใบหน้าของเราไหมคะเด็กๆ ถูกต้องแล้วค่ะ เป็นนะคะ เพราะฉะนั้นภาพนี้ให้เด็กๆ กากบาททับ รูปภาพเด็กที่กำลังรับประทานอาหารได้เลยนะคะ เพราะว่าปากเป็นอวัยวะบนใบหน้านะคะ ต่อไปรูปภาพสุดท้ายนะคะ ให้เด็กๆสังเกตดูนะคะ เด็กคนนี้เขาทำอะไรอยู่คะ ดมดอกไม้นั่นเองนะคะ เด็กๆคิดว่าเขาใช้อวัยวะส่วนใดดมดอกไม้คะ ถูกต้องแล้วค่ะ เป็นจมูกนั่นเองนะคะ จมูกมีหน้าที่ไว้สูดดมกลิ่นนั่นเองนะคะ แล้วก็มีไว้หายใจนะคะ เพราะฉะนั้นเด็กๆคิดว่าจมูกเป็นอวัยวะบนใบหน้าของเด็กๆไหมคะ ถ้าคิดว่าเป็นเด็กๆก็กากบาททับได้เลยนะคะ ค่ะ เรามาออกเสียงเป็นภาษาอังกฤษคำว่าจมูกกันนะคะ Nose จมูก อีกหนึ่งรอบนะคะ Nose จมูก ค่ะ เด็กๆมาดูเฉลยการบ้านของเรานะคะ การบ้านอยู่ในหน้าที่ 16 นะคะ การบ้านก็ให้เด็กๆกากบาททับอวัยวะที่อยู่บนใบหน้าของตนเองนะคะ ค่ะ การบ้านก็อยู่ในหน้านี้ คุณครูรุ้งก็ได้เฉลยไว้แล้วนะคะ ค่ะ ให้เด็กๆไปทำการบ้านกันได้เลยนะคะ ค่ะ ค่ะ เด็กๆสำหรับการเรียนรู้ของเราวันนี้ก็ได้จบลงแล้วนะคะ ค่ะ ให้เด็กๆไปฝึกทบทวนนะคะ อวัยวะบนใบหน้าของตนเองนะคะว่ามีอะไรบ้าง แล้วก็ให้อ่านออกเสียงเป็นภาษาอังกฤษนะคะ แล้วก็เด็กๆอย่าลืมทำการบ้านส่งกันทุกคนนะคะ วิธีส่งการบ้านก็คือ ส่งมาที่คุณครูประจำชั้นของเด็กๆเองนะคะ เพื่อที่คุณครูจะได้ตรวจความถูกต้องแล้วก็ประเมินพัฒนาการเรียนรู้ให้กับเด็กๆนะคะสำหรับวันนี้ก่อนจากกันวันนี้นะคะ คุณครูรุ้งก็มีความห่วงใยจะมาฝากถึงเด็กๆเช่นเคยนะคะ ให้เด็กๆดูแลสุขภาพให้แข็งแรงนะคะ โดยการสวมใส่แมสเวลาออกนอกบ้าน แล้วก็หมั่นล้างมือบ่อยๆ รับประทานอาหารที่มีประโยชน์นะคะ แล้วพบกับคุณครูรุ้งใหม่นะคะ เด็กๆ บ๊ายบาย
JSV JSV is a wonderful world. JSV, JSV, on a colorful day.